ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามผู้คนทุกท่านนะครับ ครับเมื่อวานนี้ผมก็ได้ให้ดูข้าวมะลิร้อยห้าไปแล้วนะครับ หรือ ข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับ วันนี้ก็จะให้มาดูกันนะครับ กับข้าวกขสี่หนึ่งนะครับกขสี่หนึ่ง อันนี้ก็ อายุก็ จะเก้าสิบวันละนะครับท่านผู้ชม เป็นข้าวดำนะครับถ้าเป็นข้าวหวานนี่ก็ได้เกี่ยวไปละนะครับนี่นะครับท่านผู้ชม อันนี้ที่ผมให้ดูนะครับท่านผู้ชม ให้ดูเป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางและเป็นการศึกษานะครับท่านผู้ชม เป็นการศึกษาว่าการทำข้าว ฤดู หนาวนะครับอันนี้ก็ยังไม่หนาวนะครับอันนี้ก็เพิ่งปลายเดือนพฤศจิกาอยู่นะครับก็ยังไม่หนาวนะครับ นี่ครับมันหนาวจะยิ่งกว่านี้นะครับนี่ ก็ให้ดูเขานะครับลักษณะของเขานะครับท่านผู้ชมนี่น้ำ น้ำก็เพิ่งเริ่มแห้งเริ่มยุบไปนิดเดียวเองนะครับนี่ดินก็ยังนั่น น้ำน้ำเพิ่งแห้งไปเมื่อสองสามวันเองนะครับ ดูการแตกกอของเขาแล้วก็ดูรวงของเขานะครับท่านผู้ชมดูรวงของเขานะครับ มันไม่สมบูรณ์เท่าที่ควรนะครับนี่ขนาดยัง ดำมาตั้งแต่ ปลายเดือน ปลายเดือนสิงหาแล้วนะครับปลายเดือนสิงหาแล้ว นะครับ เนี่ยนะครับ ก็ เกือบจะสามเดือนเต็มอยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับเป็นการศึกษาว่าการเราทำทำข้าวนะครับทำข้าว ซึ่ง ปกติแล้ว เป็นนาดำเนี่ยนะครับมันจะสวยกว่านี้มันจะงามกว่านี้นะครับท่านผู้ชม นี่ดูการแตกตองเขาแล้วก็นอนลงนะครับนอนลง ที่ขาวๆเนี่ยนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็คือกขสี่หนึ่งนะครับกขสี่หนึ่ง ครับพี่ผมให้มาดูนะนะครับคือเป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชมคือการเป็นแนวทาง คือการนำไปปฏิบัติคือการนำไปปรับปรุงใช้นะครับ ท่านผู้ชม อันนี้ ถ้าใครคิดจะทำข้าวฤดูหนาวนะครับอันนี้จะให้ถ้าจะให้ผมแนะนำเนี่ยนะครับท่านผู้ชม ให้ท่านหลังหลังหว่านจาก กลางเดือนก็กลางเดือนธันวาคมไปนะครับท่านผู้ชม กลางเดือนธันวาคมไปแล้วให้ใช้ ข้าวอายุยาวนะครับอายุยาว อย่างน้อยต้องเอาข้าวอายุเก็บเกี่ยวร้อยร้อยสิบวันขึ้นไปนะครับท่านผู้ชมอย่า อย่าได้ทำข้าวอายุสั้นนะครับ อายุแปดสิบห้าวันถึงเก้าสิบห้าวันอย่างนี้อย่าได้ทำนะครับ เพราะฉะนั้น ข้าวเนี้ยเท่าที่ผมทำมาเนี่ยนะครับที่บ้านผมเนี่ยนะครับท่านผู้ชมผมก็ทำมาหลายสายพันธุ์นะครับ แต่มันไม่ค่อยจะทนหนาวนะครับมันไม่ค่อยทนหนาว ถ้ามันหนาวเนี่ยนะครับมันจะไม่ออกนะครับแล้วเราใส่ปุ๋ยให้เขาเขาก็ไม่กินปุ๋ยนะครับท่านผู้ชม แล้วเขาก็ไม่กินปุ๋ย นี่นี่ก็ขยัดยังไม่หนาวนะครับนี่ผมต้องย้ำต้องดังต้องให้ดูว่ายังไม่หนาวนะครับ นี่ก็เพิ่งปลายเดือนพฤศจิ พฤศจิกายนเองนะครับก็เพิ่งเริ่มเย็นๆมานิดเดียวเอง ในตอนนี้นะครับนี่ก็สภาพเป็นอย่างนี้นะครับกขสี่สิบเอ็ดนะครับ แต่ผมต้องย้ำนะครับที่มีผลกระทบมากที่สุดเนี้ยนะครับก็คือ ภาคเหนือนะครับท่านผู้ชม ภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับซึ่งมันจะเป็นอากาศเย็น เย็นเยอะแล้วก็เย็นนานนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครคิดอยากจะทำ ผมแนะนำให้ หว่านจากหลังวันที่ยี่สิบธันวาไปนะครับหลังจากยี่สิบธันวาไป แล้วข้าวเขาก็จะไปออก อายุประมาณสองเดือนครึ่งนะครับสองเดือนครึ่งถ้าข้าวเก็บเกี่ยวร้อย ร้อยสิบวันขึ้นไปนะนะครับประมาณเจ็ดสิบห้าวันเขาถึงจะออกนะครับ เจ็ดสิบห้าวันออกนี่ก็มันจะ เป็นเดือนกุมภาแล้วนะครับถ้าเป็นเดือนกุมภาแล้วมันก็อากาศไม่ค่อยจะเริ่มหนาวเท่าไหร่แล้วนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าการเจริญเติบโตเขาก็ อาจจะไม่ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับมันก็อาจจะไม่ เพราะเนื่องจากเราใส่ปุ๋ยให้เขาไปอากาศเขายังไม่สมบูรณ์อากาศเย็นนะครับเนื่องจากอากาศเย็นนะครับท่านผู้ชม เราใส่ปุ๋ยไปเขาเขาก็ไม่ค่อย กินปุ๋ยนะครับใบเขาจะเหลืองอยู่อย่างนั้นนะครับเนื่องอากาศเย็น แล้วก็ถึงแม้แต่ว่ามีแสงแดดร้อนก็จริงนะครับ แต่ว่ามันหนาวลมส่วนมากฤดูหนาวเนี้ยมันจะมีลมนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ สิ่งไหนที่ดี สิ่งไหนที่ควรนำไปใช้ สิ่งไหนที่ถูกต้องก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปปรับปรุงใช้นะครับถ้าสิ่งไหนไม่ดีก็ อย่าเอาไปใช้นะครับอันนี้เอาก็ เอามาเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้ ได้ดูกันนะครับสวัสดีครับ